กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ
ช่วงนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องเทคนิคสอนลูกให้เชื่อฟังไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ มาดูกันนะคะว่ามีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้คุณลูกของเราเชื่อฟังอย่างอยู่หมัดค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ สอนและทำให้ดูเป็นตัวอย่าง อันนี้คือสำคัญมากๆเลยค่ะ เด็กในช่วงวัย สามถึงหก ขวบ มักมีพฤติกรรมลอกเลียนแบบใกล้ชิด คือกับคนใกล้ชิด ซึ่งบางครั้งค่ะ ยังสามารถแยกแยะได้ว่าควรหรือไม่ควร ดังนั้นหากพ่อแม่ต้องการให้ลูกลอกเลียนแบบแต่พฤติกรรมที่เหมาะสม ก็ควรที่จะทำเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกเห็นบ่อยๆค่ะ การใช้คำพูดสุภาพนะคะ อ่อนหวานในการสอนค่ะ เชื่อได้เลยค่ะว่าเด็กๆทุกคนมักจะเกิดอารมณ์ต่อต้านนะคะ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ใช้อารมณ์ที่รุนแรง คำพูดที่รุนแรงนะคะ จะบอกว่าการพูดไม่ว่าจะพูดกับใครก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าใช้คำที่สุภาพอ่อนหวาน ก็จะทำให้น่าฟัง ไม่ว่าจะใช้หรือให้เด็กๆทำอะไร หรือว่าใครๆก็แล้วแต่ก็อยากจะทำตามอยู่แล้วค่ะ ให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพ พูดในโทนเสียงที่อ่อนหวานนะคะ และเรียกชื่อลูกทุกครั้ง ไม่ว่าจะสอนหรือว่าจะให้ฟังอะไรก็ตามนะคะ เชื่อได้ว่าลูกหันมารับฟังอย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่สามนะคะ สอนให้ลูกแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ไม่ว่าลูกจะทำอะไรก็อย่าไปเอ็ดซะทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวลูกจะไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ฝึกให้ลูกค่อยๆคิดแล้วก็ค่อยๆแค่แก้ปัญหาค่ะ สุดท้ายนะคะ ฟังลูกให้มากๆ ข้อนี้สำคัญเลยค่ะ การเปิดพื้นที่ให้ลูกได้พูดนะคะ มีโอกาสนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่คุณพ่อคุณแม่ฝ่ายถูกเสมอ บางครั้งมุมมองของลูก ลูกอาจจะเป็นฝ่ายถูกก็ได้ ฉะนั้นสอนให้ลูกนะคะ คิดในแง่บวกและคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องคอยฟังปัญหาของลูกด้วย แล้วนำมาปรับแก้กันก่อนที่จะสายเกินไปนะคะ
สำหรับช่วงนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเติมวัคซีนวัยใสแล้ว ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมผู้ฟังไปก่อนค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ช่วงนี้โควิดยังไม่ได้หมดไปค่ะ ออกไปไหนมาไหนนะคะ ก็ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยไว้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนในครอบครัวนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันไว้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมผู้ฟังไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ